ปิงอ่ะโอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก็อันดับแรกนะครับ ครูจะให้ดูอันนี้ก่อนก็คือ งานที่พวกเราต้องไปตามนะครับ ก็คือตรงนี้ ไปดูนะครับว่าคะแนนของพวกเราเป็นไงบ้าง ส่วนใหญ่คนที่เข้าเรียนอ่ะไม่มีปัญหาหรอก แต่คนที่ไม่เข้าเลยนะครับ คนที่มาดูคลิปย้อนหลังนะครับ ก็ไปดูใบงานที่หนึ่งถึงสี่แล้วก็ไปทำแบบทดสอบหลังเรียน หลังจากไปเรียนนะครับ ด้วย Google Form เนาะ เพื่อนที่ไม่มีคะแนนเลยเยอะมากนะครับ ก็เป็นแก๊งเดิมๆนะครับ มีเด็กใหม่ด้วยละลิตาด้วยนะครับ ใบงานที่หนึ่งถึงสามนะละลิตา อย่าลืมเข้าไปทำนะครับ เอ้ยหนึ่งถึงสี่ดิหนึ่งถึงสี่แล้วก็ใครที่อยู่ในห้องนี้บ้างแต่ส่วนใหญ่คนที่อยู่ในห้องนี้ก็น่าจะครบแล้วแหละนะครับ มีแต่ลลิตานะไปเคลียร์ให้เรียบร้อยนะครับ ใบงานอยู่ตรงไหนก็คืออยู่ในประกาศตรงนี้เบิบอ่ามีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ มีประมาณสี่งานไปเคลียร์ให้เรียบร้อยนะจ๊ะ โอเคไหมลลิตา โอเค กดยกมือครับ ถ้าโอเคกดยกมือตึ้งถ้าโอเคกดยกมือลลิตาลลิตาไม่ใช่เคนลลิตา โอเค สุดยอด
Okay. Yeah.
นะครับ มาทีนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของการเรียนของเราในวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวขอย้อนกลับไปนิดนึงนะครับ ขอย้อนกลับไปนิดนึง ตอนที่เราได้พูดถึงเรื่องของเอ่อการรวบรวมข้อมูลเนาะว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ก็มันจะย้อนไปตอนที่พวกเราเรียนก่อนที่จะปิดห้าวันเนาะปิดอาทิตย์นั้นที่เขาหยุดให้ให้เคลียร์งานให้พักผ่อนนะครับ ก็การรวบรวมข้อมูลจำได้ไหมการรวบรวมข้อมูลมีทั้งหมดกี่วิธี
หกหรือเปล่า
หกวิธีครับผม ก็คือการรวบรวมข้อมูลนะครับ ด้วยการสัมภาษณ์นะครับ การสัมภาษณ์ก็คือการไปทำอะไร สัมภาษณ์คือทำอะไรครับ
สอบถามพูดคุย
ก็ไปนั่งสอบถามพูดคุยไปนั่งสัมภาษณ์นั่นแหละถูกแล้วนะครับ
เหรอ
การสำรวจพวกเราเคยทำการสำรวจไหมฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
เฮ้ย
เออการสำรวจคือยังไงครับ
ครูดูโปรไฟล์แต่ละคน
เอา นั่นแหละครูถามว่าการสำรวจคืออะไรเอ่ย
การที่ไปดูด้วยตัวเองครับ
ไม่ใช
ไปส่ ไป ไป
การสำรวจก็เหมือนกับที่ครูให้สำรวจเบอร์โทรศัพท์สำรวจที่อยู่สำรวจสัญญาณอินเทอร์เน็ตจำได้ไหมที่ครูให้ติ๊กให้กรอก
อ๋อครับ
เออนั่นแหละเขาเรียกว่าการสำรวจนะครับการสังเกตก็เหมือนกับที่เคนพูดเมื่อกี้คือการไปดู
ดูด้วยตัวเอง
การไปยืนมองใช่ไปดูด้วยตัวเองไปสังเกตด้วยตัวเองนะครับแล้วก็การทดลองแล้วก็การทบทวนเอกสารซึ่งการทบทวนเอกสารของเราเนี่ย ครูจะเรียนในพาทำในวันนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายการสัมมโนการสัมมโนก็คือเป็นการเช็คนะครับเช็คว่าเด็กที่อยู่บริเวณของตำบลเขาเพิ่มมีกี่คนเด็กที่อยู่ในตำบลชะอมมีกี่คน นะครับก็ประมาณนี้นะครับก็คือวิธีการในการรวบรวมข้อมูลนะครับ ทีนี้จำได้ไหมเอ่ย จำได้ไหมว่านะครับเอ่อ การรวบรวมข้อมูลในการทบทวนเอกสารตำรานั้นนะครับ การรวบรวมในการทบทวนเอกสารตำรานั้นครูก็จะให้พวกเราไปค้นหาข้อมูลส่วนใหญ่จะค้นหาใน Google หรือในอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็การค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต ก็คือควรที่จะไม่ใช้คำที่มันกว้างเกินไปใช่ไหมครับ คำที่มันกว้างเกินไปเช่นครูให้หาประเภทของขยะแต่พวกเราไปค้นคำว่าขยะ มันกว้างไปไหมมันจะมีประเภทของขยะไหม
มีครับ
โอเคดีมากครับมีคนตอบให้ครูครูดีใจอ่ะ การค้นหานะครับก็คือเราควรที่จะ ค้นหาที่คำที่มันไม่กว้างจนเกินไปนะครับถามว่ามีไหมก็มีแต่มันจะหา มันจะหาได้ยากขึ้นใช่ไหมมันก็ต้องเข้าหาหลายๆเว็บ ทีนี้นะครับการค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนั้นนะครับก็จะเป็นต้องจะต้องใช้คำที่เจาะจงลงไปเช่น การลดปริมาณของขยะประเภทของขยะลงไปแบบนี้เลยครูต้องการคำไหนพวกเราก็ไป search คำที่มันตรงๆคำเลยเช่นครูให้ไป search หา เชื้อโรคของโควิดเนี้ยมันมีเชื้ออะไรบ้างอะไรเงี้ย ทีนี้ trick เล็กๆน้อยๆนะครับหรือว่าเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆในการค้นหาข้อมูลนะครับเราควรที่จะค้นหาข้อมูลไม่ใช่แค่ค้นหาแค่เว็บแรกนะครับไม่ใช่ค้นหาแค่เว็บไซต์แรกในการค้นหาข้อมูลเราควรที่จะค้นหาอย่างน้อยอ่ะ สักห้าถึงเจ็ดถึงสิบเว็บไซต์ ทำไมถึงค้นหาหลายๆเว็บเพื่อที่จะ ดูว่าข้อมูลที่เขาให้มามันมีความถูกต้องไหมมันมีความตรงกันไหมถ้าสมมติครูถามหน่อยถ้าสมมติครูให้ค้นหาคำว่าประเภทของขยะแล้วพวกเราไปค้นหาประมาณห้าเว็บไซต์เจอข้อมูลที่มันตรงกันทั้งหมดสามเว็บไซต์คิดว่าข้อมูลนั้นถูกต้องไหมครับ
ไม่มั้งครับ
ให้คิดใหม่อีกทีนึง
ถูกต้องครับ
ถูกค่ะถูก
<laughs> ถูกเพราะว่าอย่างน้อยมันมีความเหมือนกันครึ่งหนึ่งเกินครึ่งหนึ่งขึ้นไปใช่ไหมถ้าสมมติเคนครูถามหน่อยถ้าครูบอกว่าให้ไปค้นหาคำว่าลดปริมาณของขยะทั้งหมดสิบเว็บไซต์แต่เคนเจอข้อมูลที่มันตรงกันแค่สามเว็บไซต์คิดว่าข้อมูลมีความน่าเชื่อถือไหมครับ
ไม่ครับ
ไม่มีเพราะว่ายังไม่ถึงครึ่งหนึ่งเลยด้วยซ้ำใช่หรือไม่
ใช่ครับ
นั่นแหละนะครับคือการค้นหาข้อมูลนั้นควรที่จะต้องใช้คำที่มันเฉพาะเจาะจงและจำเป็นที่จะต้องค้นหาในเว็บไซต์หลายๆเว็บนะครับเพื่อยืนยันข้อมูลว่าข้อมูลนั้นมันถูกต้องหรือไม่นะครับทีนี้นะครับอย่างที่บอกในการค้นหาข้อมูลนั้นเราจะต้องมีการอ้างอิงแหล่งที่มาล่างอ้างอิงแหล่งว่าเราไปเอาข้อมูลมาจากไหนนะครับโดยที่การอ้างอิงแหล่งที่มาของข้อมูลนั้นเขาก็จะมีรูปแบบดังนี้นะครับก็คือหนึ่งเราจะต้องบอกชื่อผู้แต่งสองเราจะต้องบอกชื่อบทความหรือว่าชื่อข้อมูลที่เราไปค้นหาสามเราจะต้องบอกว่าเราสืบค้นเมื่อวันที่เท่าไหร่และสี่เราจะต้องบอกว่าเราไปค้นมาจากเว็บอะไรนะครับซึ่งอันนี้คือตัวอย่างเนาะทีเนี้ยงานวันนี้ที่ครูจะให้พวกเราทำนะครับก็คือนี่นะครับก็คือพวกเราต้องไปค้นหาข้อมูลนะครับที่ครูกำหนดให้ทั้งหมดสามข้อนะครับแล้วก็เขียนเนื้อหามาแบบนี้นะครับก็คือยกตัวอย่างข้อหนึ่งข้อหนึ่งครูครูบอกว่าไงให้นักเรียนสืบค้นข้อมูลตัวอย่างข้อที่หนึ่งคือเรื่องของประเภทของขยะนะครับแล้วก็ข้อที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ตรงเนี้ยให้พวกเราไปเอาข้อมูลที่เราก๊อปมาจากอินเทอร์เน็ตที่มันมีความซ้ำกันของข้อมูลหรือว่าความน่าเชื่อถือของข้อมูลมีทั้งหมด ห้าถึงเจ็ด เว็บไซต์เนี่ยถ้าสมมติไปค้นหาคำว่าประเภทของข้อมูลห้าเว็บไซต์ต้องเหมือนกันทั้งหมดกี่เว็บไซต์ถึงจะ Copy มาได้
สามเว็บไซต์
สาม
ถูกต้องครับคิมถูกต้องครับถูกต้องครับจากตรีนะครับก็คือสามเว็บไซต์ขึ้นไปก็เราก็ไปลอกเอาข้อมูลประเภทของขยะมีกี่ประเภทจากเว็บไซต์ไปลอกมาไม่ต้องเขียนเยอะนะครับเอาแค่ประเภทมาเขียนแบบย่อๆมาก็ได้
ค่ะสาม
แล้วถ้ามันก๊อปวางอะครู
นะครับ อะไรนะครับ
ถ้ามันก๊อปวางอ่ะ
ก็วางเราครูจะให้เขียนในสมุดครับเราก็วางในสมุดได้ไหม
ไม่หมายหมายถึงไอ้พวกเว็บอะ
ก็ให้มันให้มัน
บริษัทครับ
ให้มันซ้ำกันตั้งแต่สามเว็บถึงห้าเว็บขึ้นไปครับถึงจะน่าเชื่อถือมีความน่าเชื่อถืออ่ะแล้วทีนี้การอ้างอิงนะครับการอ้างอิงอ้างอิงมาจากอะไรยกตัวอย่างเช่นอ่ะครูไป search เลยเดี๋ยวนะครูบอกก่อนประเภทของขยะประเภทของขยะปุ๊บอ่ะครู search ใน Google นะครับประเภทของขยะครูก็ search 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 อ่ะหามาร้อยล้านประเภทเดี๋ยวปุ๊บอ่ะสมมุติอันนี้ครู search มาข้อมูลมันตรงกันทั้งหมดสามประเภทแล้วครูก็จะเอามาเขียนอ้างอิงจากเว็บไซต์นี้นะครับปุ๊บวิธีอ้างอิงเขียนไงนะอันดับแรกคือชื่อของคนเขียนใช่ไหมชื่อของคนเขียนก็คืออะไรก็คือชื่อเดี๋ยวนะชื่อของผู้แต่งหรือว่าคนเขียนอ่าชื่อของคนเขียนคือเข้าไปดูเว็บไซต์ครับคนเขียนบทความนี้นะครับคนเขียนบทความนี้มีชื่อว่าอะไรก็คือชื่อขององค์การบริหารส่วนตำบลอะไรทรายขาวนี่เราก็เขียนมาเลยองค์การบริหารส่วนตำบลทรายขาวแล้วก็อย่าลืมจุดจุดนะครับอย่าลืมจุดนะจากนั้นชื่อเรื่องอะไรอันนี้ชื่อเรื่องเนาะชื่อเรื่องประเภทของขยะแล้วก็ตามด้วยจุดนะครับแล้วก็ตามด้วยสืบค้นเมื่อวันที่วันที่อะไรอ่าสมมติวันนี้วันที่เท่าไหร่ลูกพี่วันนี้วันที่เท่าไหร่ครับ
สามค่ะ
อ่าโอเคสืบค้นเมื่อวันที่สามอ่าสามสิงหาคมจากเว็บไซต์อะไรเว็บไซต์อะไรเราก็แค่ไปก๊อปตรงนี้ครับเห็นไหมเวลาเราเข้าอินเทอร์เน็ตมันจะมี ยู อาร์ แอล ข้างบนตรงนี้ครับไปก๊อปเว็บไซต์มาเลยหรือว่าเขียนตามเว็บไซต์นั้นเลยแล้วก็มาวางตรงนี้เลยจาก ดับเบิลยู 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 ไม่ต้องเอา เอช ที ที พี เอส ก็ได้เอาแค่ ดับเบิลยู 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 ดอท เจอร์ ดอท คอม สแลช อะไรก็ว่าไปนะครับนี่คือข้อที่หนึ่งทีนี้เราจะต้องหาตัวอย่างครูหาให้ดูแล้วเนาะว่าต้องทำยังไงข้อที่สองข้อที่สามนะครับ ให้พวกเราไปค้นหาเรื่องของการรักษาสุขภาพจากโรคโควิดนะครับ การรักษาสุขภาพจากโรคโควิดทำยังไงก็ทำเหมือนข้อที่หนึ่งนี่แหละ ก็คือไปเอาข้อมูลมาว่าการรักษาสุขภาพจากโรคโควิดอ่ะมันมีการรักษาอะไรบ้าง จากเว็บที่บอกว่าต้องค้น สามถึงห้า เว็บให้มันมีข้อมูลตรงกันนะครับ จากนั้นก็อ้างอิง อ้างอิงยังไง มีชื่อผู้แต่ง มีชื่อเรื่องสืบค้นเมื่อวันที่จากเว็บไซต์อะไรนะครับ แล้วก็ข้อที่สามการเรียนออนไลน์ วิธีการเรียนออนไลน์ มีวิธีไหนบ้างนะครับ ไปสืบค้นมา โอเค พอจะเข้าใจไหม
เข้าใจโจ่งแจ้งเลยครับ
จงแจ้งเลยใช่ไหมครับ มีใครไม่เข้าใจไหมครับ มีใครไม่เข้าใจไหมเอ่ย อ่ะ โอเค นะครับ เดี๋ยวครูจะไปโพสต์ให้ในกลุ่มนะครับยูเซล่ะอ่า มีใครมีข้อสงสัยอะไรไหมครับ
ไม่มีค่ะ
มีใครมีข้อโอเคนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับลลิตาเข้าไปทำงานเก่าให้เรียบร้อยนะลลิตาเอ้ย โอ้ยเงียบกริบ
ผู้ถามว่าอะไรนะคะ
พอถามลลิตาเข้าไปทำงานเก่าให้เรียบร้อยนะครับอ่ะเดี๋ยวครูไปโพสต์อันนี้ให้ในกลุ่มนะครับสองทับเราสองทับหนึ่งหรือสองทับสองนะ
หนึ่งครับ
หนึ่ง
โอเคอ่ะโอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้เวลาที่เหลือไปทำงานให้เรียบร้อยนะครับ ไปเคลียร์งานให้เรียบร้อยเนาะ
ฮะอะอะอะไรนะ What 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 the ไม่ได้ยินเลย
สวัสดีครับ